สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหา หาเบิ่งหน่อไม้ครับ ดีบ่ดีเฮาอาจสิได้แกงกันครับมื้อนี้นะเดี๋ยวสิพา อ่าพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับเนาะหน่อไม้หน่อไม้ป่าครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องเฮาสิได้เห็นกันบ่ครับผม เนี่ยส่วนมากแล้วก็ สิบ่เห็นนะครับนะเขาสิเอาไปก่อนแล้วนะเฮาก็สิพ้อแต่หน่อน้อยๆจังซี่นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเฮาอาจสิเห็นก็ได้ครับผม นี่ครับว่าพ้ออีกหน่อหนึ่งแล้วครับนี่มัน ขึ้นสูงแฮงแล้วฮะ แต่ว่าก็สิได้อยู่ครับเนาะ นี่ครับเฮาพ้ออีกแล้วหน่อหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หาไปเรื่อยๆก็สิพอได้อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหน่อนี่อ่อนๆกำลังขึ้นใหม่ ยังน้อยๆครับ เอาครับก่อนสิบ่เหลือนี่คือกันครับนี่ นี่ครับ แต่ว่ามันก็ แก่แล้วครับเอาไป ไปหักเอาไปเด็ดเอาครับผม นี่ครับหน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง อืม ก็สิพอได้แกงอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งส่งครับ ครับนี่แหละก็คือ อ่าผลงานน้องใหม่ที่เฮาไปหามาหันนี่ครับผมนี่ยังพอได้ปอกอีกครับนี่เป็นกำ ถือว่าได้แกงหนึงพอดีอยู่ครับพี่น้องนะนะครับ หน่อไม้ป่านะครับเนาะโอ้นะครับ จะมีแกงแซ่บด้วยครับพี่น้องนี่ครับเนาะอ่อนๆนะครับเนาะ นี่ครับ ถือว่า วันนี้มาหาหน่อไม้นะครับก็ถือว่ายังหลงเหลือตาเขาอยู่นะครับเนาะขนาดสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับหน้าณจุดนี้นะครับก็คือ อ่า แก่งอีเขียวนะครับหรือว่าบริเวณน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะครับนะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ ของอ่าแก่งอีเขียวกันครับผมนี่ครับ อ่าบรรยากาศ ของแก่งอีเขียวครับนี่ มีน้ำตกมีหยังนะครับเนาะ นะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มีนะครับเนาะ มีนักท่องเที่ยวมีหยังมาเที่ยวกันนะครับปกตินะแล้วก็มี อ่า มีปลาหน่อไม้นะครับเนาะอยู่บริเวณอ่าข้างๆของน้ำตกนะครับนะก็จะเป็นปลาหน่อไม้เนาะ อ่าผู้ใดมาเที่ยวบ้างก็มาหาหน่อไม้บ้างนะครับก็เป็นเรื่อง ธรรมชาตินะครับก็มีผลพลอยได้นะครับเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศน้ำตก อ่าน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะครับหรือว่าแก่งอีเขียวนะครับช่วงนี้มีน้ำหลายครับมาเที่ยวกันหลายๆครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศนะครับอ่า แก่งอีเขียวนะครับเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับมีน้ำหลายนะ ด้านบนสิมีน้ำตกนะครับเนาะแต่ว่าบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะก็ช่วงนี้ตรงนี้สิเป็นช่วงแก่งนะครับที่เขา อ่านิยมมาเล่นน้ำกันครับผมนี่ครับ บรรยากาศครับผม วันนี้บ่แม่นวันหยุดนะครับเนาะก็มีนักท่องเที่ยวนะครับอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใดนะครับนะก็มาเล่นน้ำมา สังสรรค์มาหยังกันครับผม อ่าครับผม ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งแกะหน่อไม้ต่อนะครับใส่แนวกินแรกแล้วมื้อนี้ครับผมเดี๋ยวจะเล่นน้ำกันครับ
ตาย
โอ้ยนออ่อนๆครับ ครับ <laughs>
แต่ของน้องใหม่เองผมเนาะ
หาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้
คือที่มาเที่ยวในฮอตน้องใหม่วะ
ครับได้หาหน่อไม้ ครับ ไม่ได้หน่อไม้ไปแกงหอบ
เออ
<laughs> รากอ่อนๆครับ ชวดนะครับเนาะโอ้ ไปแกงที่แสบครับผม ชิบนี่ครับ แกงอีเขียวครับผมน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะครับเนาะมีหน่อไม้ได้กลับหน่อไม้กลับไปแกงพร้อมครับ แล้ว